สวัสดีครับ พี่น้อง FC ทุกท่านครับ วันนี้ผมก็อยู่ในป่าตามเช่นเคยนะครับพี่น้องครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องที่อยากจะมาเล่าสู่ฟังนะ เรื่องที่ผมอยากจะนำมาเล่าในวันนี้ก็คือ เรื่องของน้ำยาที่มีพิษนะ นายพรานหรือคนโบราณเขาก็นิยมที่จะใช้ เป็นเครื่องมือล่าเนื้อของเขาเป็นประจำนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนอยู่ที่นี่ก็น่าจะรู้เลยว่า คนโบราณเนี่ยเขาถึงไม่มีเครื่องมือทันสมัยแต่ เขาก็สามารถที่จะ ยิงตัวสัตว์ใหญ่ๆตายได้ด้วยนะ ก็เพราะว่าเขามีเครื่องมือที่ ร้ายแรงอย่างมากเนี่ย ร้ายแรงกว่าเครื่องมือที่ทันสมัยของเราสมัยนี้นะครับ เครื่องมือที่ร้ายแรงของคนโบราณนั่นก็คือ เขาใช้แต่หน้าแกะหรือธนูนะครับ นะแต่เขามีน้ำยาที่มีพิษนะ ที่ร้ายแรงที่สามารถที่จะ ฆ่าสัตว์ใหญ่ๆตายได้ด้วยนะครับพี่น้องครับ น้ำยาที่เขามีเนี่ย ตามที่ผมรู้เลยก็เคยได้เห็นกับตาเลยนะครับ ในสมัยผมยังเป็นเด็กเนี่ย ปู่ของผมเนี่ยนะครับ เขาก็จะชอบ ไปกรีดเอาน้ำยางจากต้นไม้ในป่าเนี่ย มาเก็บรักษาไว้แล้วก็เวลา เขาไปป่าไปอะไรเนี่ยเขาก็จะไม่มีเครื่องมืออะไรนี้ไปด้วยนะ เขาแค่ถือเอาธนูแล้วก็ เอาหน้าเอาลูกของธนูนั่นน่ะประมาณ10กว่าดอกเนี่ยไปด้วยนะ แล้วก็ถือเอาบ้าง น้ำยานั่นไปด้วยนะ เวลาเขาไปเจอตัวกวางตัวลิงตัวอะไรเนี่ยเขาก็จะยิงได้นะ ลูกธนูนั่นแค่ไปโดนผิวหนังนิดหน่อยมันก็ตายแล้วนะครับพี่น้องครับนะ แล้วส่วนน้ำยาที่เขา เอามานั่นน่ะ ตามที่ผมรู้เนี่ยเขาก็เอามาจากต้นไม้ในป่านะ อยู่ในป่านั่นก็มีต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับพี่น้องครับ ที่มีน้ำยาง เป็นสีขาวแล้วก็เหลืองๆหน่อยนะครับ ผมก็เห็นกับตาแล้วนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าจะอธิบายและก็พูดอย่างไร พี่น้อง FC ถึงจะรู้เข้าใจดีนะครับ มันต้นไม้ก็เป็นต้นสูงๆแล้วก็เปลือกก็หนาๆนะครับ เวลาเรากรีดเนี่ยก็จะออกยางที่เหลืองๆแล้วก็ขาวหน่อยเหลืองหน่อยนะครับ มีสีเหลืองแล้วก็สีขาวผสมกันนะครับ นะ แล้ว คนในสมัยโบราณนั่นน่ะเขาก็จะตัดเอาบ้างไม้นะครับ บ้างไม้ป่องนะครับแล้ว เวลาเรากรีดแล้วเราก็เอาบ้างไม้นั้นไป เก็บไว้นะครับ เก็บไว้แล้วก็เอามาผสมอยู่ที่บ้านนะครับเพื่อเวลาเราใช้งานเนี่ย จะไม่ได้ โดนเราจะไม่ได้ เสียชีวิตนะครับ ถ้าเราไม่รู้ที่จะ ผสมแล้วก็เก็บรักษาแล้วก็แก้ไขเวลาที่ มันโดนผิวหนังหรือเรามีแผลอยู่ที่มือที่ไหนนะครับ มันมาโดนเราก็จะตายไปเหมือนสัตว์ที่เรายิงนั่นน่ะ นี่คือวิธีการที่เขาเอามารักษานะ เขาก็เอามาผสมมี2วิธีผสมนะครับตามที่ผมรู้นะครับ วิธีที่1ของเขาก็เอาน้ำยางจากต้นไม้นั้นมาผสมกับตัวกระปูนะครับ เอาตัวกระปูมาตำแล้วก็ไปย่างแห้งๆนะครับ เอามาผสมด้วยน้ำยางจากต้นไม้นั้นน่ะ เพื่อเวลา น้ำยางนั่นน่ะมาโดนแผลหรือผิวหนังที่มีแผลอยู่จุดไหนเนี่ย แล้วเราจะได้กินตัวกระปูไปแก้ไขนะครับ เพื่อจะไม่ได้ตายนะ วิธีที่2ก็คือเขาผสมด้วยขี้กระเดือนนะครับ เวลาไหน น้ำยามีพิษนั้นน่ะมาโดนแผลหรือ จุดไหนของเราที่มีแผล บาดแผลนะครับ แล้วเราก็จะได้กินตัวขี้กระเดือนไปแก้นะถ้าไม่งั้นเราก็จะเสียชีวิตนะครับ นะ และน้ำยาเนี่ยถ้าเราผสมด้วยตัวกระปูแล้วก็ตัวขี้กระเดือนเนี่ย เราเอาไปยิงสัตว์หลายชนิดนี่ก็จะตายนะแต่ หมูเนี่ยเรายิงก็จะไม่ตายนะครับ หมูป่าเนี่ยยิงไม่ตายนะครับเพราะอะไร เพราะว่าหมูป่าเนี่ย ส่วนมากเนี่ยเขาก็จะ ชอบกินขี้กระเดือนแล้วก็ กินตัวกระปูนะตามห้วยตามลำธารที่เล็กๆอยู่ในป่านะ ก็จะชอบไปดูดกินขี้กระเดือนแล้วก็กระปูเล็กๆเนี่ย นี่คือยารักษา ชนิดหนึ่งที่แก้ไขยามีพิษของ คนโบราณเขา แต่งด้วยนะครับพี่น้องครับ นะถ้าเขาผสมด้วย อย่างอื่นๆเนี่ย ก็จะสามารถที่ยิงหมูตายด้วยนะครับแต่ผสมด้วยขี้กระเดือนแล้วก็ กระปูเนี่ยก็จะยิงไม่ตายนะครับพี่น้องครับนี่คือวิธีนะ จำไว้นะครับ แล้ว มีนายพรานคนหนึ่งนะครับ เขาไปตามล่ากระทิงป่านะ เขาก็แค่ใช้ธนูอันเดียวแล้วก็ลูกธนู ประมาณ10กว่าดอกเนี่ย เขาก็สามารถที่จะยิงตัวกระทิงป่าใหญ่ๆตายได้ด้วยแล้วนะครับพี่น้องครับ ถ้าไม่งั้นก็จะไม่สามารถที่ยิงสัตว์ชนิดใหญ่ๆตายนะ มีวันหนึ่งนายพรานคนนั้นอ่ะเขาก็ไปล่ากระทิงนะ เขาไปถึงอยู่ที่ป่าแห่งใหญ่ๆแล้วนะครับ ก็ไปเจอร่องรอยของกระทิงป่านั่นก็ มากมายเลยนะครับ เขาก็ตามไป ประมาณไม่กี่นาทีนะครับ ก็เห็นร่องรอยใหม่ๆ และก็พอดีไปเจอเส้นทางที่กระทิงป่าฝูงนั้นน่ะ ไปไปมามาอย่างเกลี้ยงเลยนะครับ เขาก็ไปตัดไม้ เหี้ยหรือไม้ป่องที่ป่านั่นน่ะ เขามาถักๆแล้วก็ ทำให้มันแหลมๆนะครับ เขาเอามาปัก เป็นแถวเป็นแถวนะเพื่อเป็นการที่เขาวางกับดักนะครับ ปักเป็นแถวเป็นแถวแบบนี้นะครับ เขาทำไปของมันแหลมๆนะ เพื่อเวลาเขาไปยิงแล้วก็ทำให้พวกเขาพวกมันเนี่ยแตกตื่นและเขาก็จะหนีมาตามเส้นทางเขาเคยมานั่นน่ะ เขาพวกมันก็จะมาโดนกับดักที่ แหลมๆนั่นนะ ก็ทำให้ตายนะนี่คือวิธีของโบราณนะเขาก็ทำแบบนี้นะครับ แล้วนายพรานคนนั้นวางกับดักแบบนี้แล้วเขาก็ตามไประยะหนึ่งนะครับไม่ได้ไกลเท่าไหร่นะ ก็เห็นฝูงกระทิงป่าดังกล่าวนั่นน่ะ กำลังกินหญ้าอยู่ที่ทุ่งนะครับ ทุ่งหญ้านะครับเพราะว่าอยู่ในป่าดงนั่นน่ะ ก็มีบางจุดบางที่นะครับ ที่เป็นป่าหญ้านะครับและก็กระทิงป่านั่นก็ไปกินหญ้าอยู่ที่นั่นนะครับ เขาก็จ่อไปใกล้ๆนะครับแล้วก็เอาธนูมาจับอยู่ในมือนะครับ แล้วก็เอาลูกธนูมาใส่แล้วก็ยิงไปนะครับ ลูกธนูนั่นก็แค่ไปโดนผิวหนังของกระทิงป่านั่นเล็กหน่อยนะครับ ไม่ได้ลึกไปเท่าไหร่นะก็เพียงเข้าไปประมาณ ประมาณเนี่ย ลงไปที่ผิวนะ ก็ทำให้กระทิงป่านั่นก็ หนีไปประมาณ100 กว่าเมตรเนี่ยมันก็ตายคาทีอยู่ที่นั่นนะครับ นะน้ำยาเนี่ยก็เป็นพิษอย่างร้ายแรงอย่างมากเลยนะครับพี่น้องครับ แล้วหลังจากที่เขายิงตัวนั่นตายคาทีอยู่ที่ตายอยู่ที่นั่นน่ะ ฝูงของมันก็ หนีกลับมาตามเส้นทางที่เขาตามไปนะ หนีมาอย่างรวดเร็วเลยนะครับ แล้ว นายพรานคนนั้นก็รู้ว่าพวกมันก็จะมาโดนกับดักที่เขาวางไว้อยู่ที่หลังนั่นน่ะ เขาก็รู้ว่าต้องมาแน่นอนนะต้องมาโดนแน่นอนเขาก็ตามมาอย่างรวดเร็วนะครับเพื่อให้พวกมันหนีมาอย่าง รวดเร็วนะครับมาตามมันถึงจะตายนะ ถ้าพวกมันมาช้าๆเนี่ย เขาก็จะเห็นแล้วนะครับเขาก็จะไม่โดนนะครับนะเขาก็ล่ามาอย่างรวดเร็วแล้วมา ถึงอยู่ที่เขาวางกับดักนั่นน่ะตัวแม่ที่มาก่อนนะเป็นตัวที่นำทางมาก่อนนั่นน่ะก็มาโดนนะครับ มาโดนได้ฝูงของมันก็ มาที่หลังนะครับมาบุก กันนะครับบุกกันแล้วก็ มันหนีบมาตำตัวแม่ที่ไปก่อนนั่นน่ะก็ มาโดนไม้ที่เขาทำแหลมๆนั่นน่ะ ไม้ที่ ลำที่โดนอยู่ที่ท้องหน้าท้อง มาก็มีเนาะ แล้วก็ ลำที่มาโดนอยู่ที่หน้าอกก็มีนะเพราะว่าเขาทำไม้หลายๆลำหลายๆอันนะครับแหลมๆแบบนี้มานะครับ มาลำที่โดนอยู่ที่ไหนก็มีนะครับก็ทำให้ตัวแม่นั้นก็ตายคาที่อยู่ที่นั่นนะครับ จริงๆแล้วก็ไม่ได้ตายอยู่ที่นั่นเลยนะครับแต่มันก็ไปไหนไม่ได้นะครับก็คาอยู่ที่ไม้แหลมๆนั่นน่ะ ก็ยังมีชีวิตอยู่แต่ยังก็มาคาอยู่ที่นั่นนะ แล้วนายพรานคนนั้นก็เอาธนูเขาอ่ะมายิงนะยิงนัดหนึ่งแล้วก็ไม่กี่นาทีเนี่ย กระทิงแม่ตัวที่มาโดนกับดักเขานั้นน่ะ ก็ตายอยู่ที่นั่นนะครับ ก็แสดงว่าในวันเดียวกันนั้นน่ะ นายพรานคนนี้ก็ยิงกระทิงไปได้2ตัวนะครับพี่น้องครับ นะ นี่คือวิธีของคนโบราณที่เขาใส่น้ำยาที่มีพิษนะครับ เขาก็ใส่ขึ้นมาล่าเนื้อล่าสัตว์ชนิดใหญ่เนี่ย ก็จะทำแบบนี้นะครับ ถ้าเขาไม่มีน้ำยาเนี่ย เขาก็ไม่สามารถที่จะยิง สัตว์ใหญ่ได้ด้วยนะ สัตว์เล็กๆเนี่ยก็จะ ไม่ยากนะครับแต่สัตว์ใหญ่คือตัวกวางตัวหมูตัวอะไรขึ้นไปเนี่ย เขาก็จะไม่ได้กินนะครับเพราะว่าไม่มีเครื่องมือที่ทันสมัยคือสมัยนี้นะครับพี่น้องครับ แต่วิธีเขาเครื่องมือที่ทันสมัยเขาคือเขาผสมน้ำยาที่มีพิษนะครับ ที่มีพิษร้ายแรงมากกว่าเครื่องมือที่ทันสมัยของเราปัจจุบันเนี่ย นะ และนี่คือเรื่องที่ ผมเล่ามาทั้งหมดนี่ก็คือเรื่องของ น้ำยาที่มีพิษของคนโบราณที่ใช้เป็นเครื่องมือล่าเนื้อนะครับพี่น้องครับ เรื่องก็จบเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครรู้ว่า น้ำยานี่เอามาจากไหนต่างจากผมเล่ามาก็คอมเมนต์ได้หน่อยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับพี่น้องครับ